อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคแล้วไหมว่าเรื่องอะไรทำไมต้องกังวลใจ วันนี้แค่ปล่อยมันไปเราไม่ต้องกลัว ดูทุกๆอย่างรอบกายที่เธอ It feels so fresh and free Baby ก็ฉัน Baby ก็ฉันทีแต่ร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby
Fresh No Limit Limit ไปแล้วครับ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นเลย
นั่น
ขอโทษครับพี่
อ่าขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ Feeling แบบว่าไม่ตกครับ
insert แบบว่า
Feeling แบบ sorry ครับ
อันนี้ครั้งแรกของผมครับพี่ทำไมพังครับตัวดีครับ
ตอนตอนตอนแรกก็ไม่เต้นก็ดีอยู่แล้ว
ผมก็ยังไงก็ฝาก challenge feeling แบบว่าอู้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้ตลอดได้เลยลูกฝากน้ำดื่มเนสเล่ด้วยครับผม
ครับผม
น้ำดื่มที่ใช่กับ
Insert insert
หนึ่งเอาแบบเฮ้ยดูค่อยๆก่อนค่อยๆก่อนดูก่อนดูก่อนพูดอย่างนี้แต่ว่าระวังไหมค์อะ
แค่นี้โอเค
อ๋อ
มันเลยกล้องเฟรมไปเยอะ
อู้